ทำไมหลายคนถึงมองว่าคือลุงกับป้าทำไมถึงอยู่กันมาได้ขนาดนี้เพราะว่ามีความลับต่อกันไงถึงจะโกหกแบบเรื่อง ครั้งหนึ่งมาแล้วครั้งเดียวครั้งเดียวครั้งเดียวทุกคนจะรู้ว่าครั้งเดียวคืออะไรนั่นก็คือ แล้วก็เป็นครั้งเดียวก็เปิดเผยเหมือนกัน ก็เลยไม่ค่อยมีเรื่องขัดข้องหมองใจกัน เวลาลุงป้าทะเลาะกันเนี่ยป้องแป้งแป้งเนี่ย คือเอาตรงเรื่องคนอื่น <laughs> เรื่องคนอื่นนะ เรื่องคนอื่นไม่ใช่เรื่องตัวเองเลยทุกคน ที่แบบเฮ้ยทำไมอย่างนี้อย่างนี้ก็ไปมองเขาอย่างนั้นทำไมอะไรอย่างนี้ สุดท้ายเอาเรื่องคนอื่นมาทะเลาะกันจริงๆเรื่องตัวเองอ่ะไม่มีหรอก เพราะเปิดหมด ก่อนจะอยู่ด้วยกันต้องเปิดใจคุยกันจริงๆนะไม่ใช่เปิดแล้วมีความลับอยู่อะไรประมาณนี้อยู่กันก็เปิดใจคุยกัน ถึงจะทะเลาะกัน แต่ก็เข้าใจกันใช่ไหมทุกคนเขาว่าทะเลาะกันแต่ก็เข้าใจกัน แล้วก็ความเชื่อใจด้วยสายตาเราแหลมคมมากนะทุกคน ถ้าลุงจะออกนอกทางเงี้ยสายตาป้าจะคมกริบเลย
อืมเยี่ยมเลยเนาะ
เราก็ว่ากันไปว่ากันไป เราไม่พูดอะไรมากหรอกเราไม่พูดอะไรมากแล้วก็ คือป้ากับลุงเนี่ยเอาจริงๆนะ น้อยนักจะเป็นคนที่ชอบเยาะเย้ยคนแบบ เยาะเย้ยหรือว่า ซ้ำเติม จริง ถ้าใครติดตามลุงกับป้ามาเนี่ยใช่ไหม มีไหม เยาะเย้ยคนบ่อยๆซ้ำๆหรือว่า ซ้ำเติมคนหรือว่าพวกเนี้ยเพราะว่าทำไมเราถึงไม่ทำอย่างนั้น เพราะว่าสิ่งที่เราเจอนี่ก็คือ โดน คือหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยเราโดนอะไรทุกคน ล้มแล้วโดนเหยียบซ้ำ ล้มแล้วก็มีคนข้ามเราข้ามทุกอย่างเลยแล้วก็ มีคนที่ดูถูกเราสารพัดนะ อย่างงู้นอย่างนี้ สิ่งที่เราทำได้คือ เราจะไม่เป็นคนแบบนั้น จริง ถึงอะไรก็ตามที่มันจะแบบว่าที่จะเป็นแบบ เราเคยเจ็บช้ำอะไรมาก่อนก็ตามนะทุกคน ป้ามองว่าคือเราเจอแล้วเรารู้สึกว่า โอ้หนักอยู่ประมาณเนี้ย นะเพราะฉะนั้นเรา ไม่สร้างกรรมต่อ แต่ก็ดู เรียกว่าแต่ก็ ดูทุกคนที่มีกรรมเป็นของตัวเอง คือกรรมเป็นของตัวเองกรรมของแต่ละคนเนี่ย นะมันมีมาทุกคนแหละ ถ้าเราเห็นเราก็คือมองเพราะว่าเราช่วยเขาไม่ได้หรอกมันเป็นกรรมของเขาอะไรอย่างเงี้ยอยู่ที่ว่าตัวของเขาเองเนี่ยจะทำยังไงให้พ้นจากบ่วงกรรมตรงนั้น ถ้าเรายิ่งไปคิด เหมือนกับเราเนี่ยถ้าเรามีกรรมอยู่ถ้าเรายิ่งไปคิด ไม่ดี คิดเหยียบย่ำคนอื่น คิด ทุกอย่างที่มันคิดไม่ดีนะทุกคน มันไม่มีกรรมไม่อยู่กับเขานะมันกลับมาอยู่กับเรา อันเนี้ย ก็อยู่ที่เราทำนี่ดีกว่า เราทำดี ทำสิ่งดีๆนะให้กรรมดีมันเยอะกว่ากรรมไม่ดีก็แล้วกันก็คิดแบบนี้ส่วนใครที่กำลังรับกรรมไม่ดีอยู่ รับกรรมที่ตัวเองทำไว้อยู่อะไรเงี้ยก็เราก็ดูแต่เราไม่ได้ไปเหยียบย่ำซ้ำเติมเพราะว่า มันจะเป็นบาปกับเรามันจะติด ขากางเกงเรามาอะไรอย่างเงี้ย ก็แค่ดูเฉยๆดูเฉยๆทุกคน นะ ดีกว่า มันอยู่ที่ส่วนใครจะพ้นบ่วงกรรมไปได้มันอยู่ที่คนคนนั้นแหละว่าจะ ทำยังไงให้ตัวเอง หมดเวรหมดกรรมจาก ที่สร้างเอาไว้ได้อะไรประมาณเนี้ย เหมือนกับเราข้างก่อนแล้วเราก็คงจะเจอเขาเรียกว่าเป็นเวรเป็นกรรมของเราเหมือนกันแต่ก็ คิดว่าเราก็ทำกรรมดีเยอะทุกคนชีวิตมันก็ ค่อยๆไปได้เรื่อยๆนะไปได้เรื่อยๆเราไม่สร้างกรรมเพิ่มเราไม่ต่อกรรมเพิ่มเราก็สร้างแต่กรรมดีเพิ่มอะไรเงี้ยคิดว่าหนักมันก็จะเป็นเบา ตะวันกำลังตกดิน ใช่จ้ะกุงฟูนะ คือเรา เรียกได้ว่าเรา คือใครที่ติดตามลุงป้ามาเนี่ยนะจะออกไปแล้วไม่ติดตามเลยติดตามเนี่ยจะรู้เลยว่า เราฝ่าด่าน มรสุมมหาศาลมหาอลังการมากผ่านมา 4-5 ปีแล้วเนาะทุกคน5 ปีกว่าแล้ว5 ปีกว่าแล้วเราก็ ผ่านมาได้เรื่อยๆด้วยการ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะบุมเพราะสิ่งดีๆไว้ในใจ มันจะผ่านถ้าเราในใจเรามีสิ่งที่ไม่ดีแล้วก็ เพิ่มกรรมให้กับตัวเองอะไรที่เพิ่มกรรมให้กับตัวเองใครที่แบบ ดูพระเทศน์บ่อยๆหรือไม่ก็ไอ้อะไรนะคลิปธรรมะคลิปอะไรเงี้ย ก็จะพอมองออกว่าการเพิ่มกรรมให้กับตัวเองเนี่ยแค่คิดก็เป็นกรรมทุกคน แต่ถ้าเรา หมั่นไส้ผัวเราอะไรเงี้ย มันก็ถือว่าไม่ได้เป็นกรรมนะ ไม่ได้เป็นกรรมเพราะว่า ถ้าเราแบบโมโหผัวเราอย่างเงี้ยโมโหผัวเราหรือลูกเราอย่างเงี้ยถือว่าไม่ใช่เป็นกรรมนะเพราะว่าเราอ่ะ ทำกับข้าวให้ผัวเรากินอยู่ โอ้ทำกับข้าวให้ผัวให้ลูกกินอย่างเงี้ยเราด่าลูกด่าผัวอะไรอย่างงี้ทุกคนป้าคิดว่าไม่ใช่กรรมถือว่าเจ้ากันไปถือว่าเจ้ากันไป เมนบอ เพราะว่าทำกับข้าวให้ผัวกินก็ด่าผัวสักหน่อยจะเป็นไรทำกับข้าวให้ลูกกินบ่นลูกสักหน่อยจะเป็นไรอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าคนอื่นเนี่ย <laughs> เราไม่รู้ <laughs> เข้าข้างตัวเอง <laughs> แม่นจะบอกสุเจ้า อยู่เฮือน สุเจ้าเนี่ยจมให้ผัวให้จมให้ผัวจมให้ลูกบ่จมให้เมียบ่ ทุกคนต้องเข้าใจนะว่า มันมีบุญมีกรรมที่เจ้ากันอยู่นะเสมอกันอะไรอย่างเงี้ยเสมอกัน <laughs> ดำรงสร้างว่าแถวดำรง ถ้าเมียให้นะจะสุไปถือสาเขาได้ แต่ถ้าเมียแบบว่าเมียทำกับข้าวกับปลางานบ้านงานเรือนอะไรอย่างเงี้ยหรือว่า ทำทุกอย่างผัวแค่ทำงานอะไรเงี้ยถ้ากลับมาแล้วเมียบ่นเนี่ยอย่าคิดไม่ดีกับเมียเป็นอันขาดมันจะเป็นกรรม ถ้าเมียจมเมียหายเลยว่าโอ้ยเมียข่อยคือหักแพงข่อยหลายแท้ โอ้ยมาหอยกะจมเป็นห่วงเนาะว่าซั่นตัว กลับดึกก็ว่าเป็นหยังคือจังบ่ทันได้กินข้าวกินน้ำอยู่เฮ็ดท่าอยู่เฮือนคือบ่มากินจมจังซี่โอ้ยเมียหักเมียแพงตัวเมียเป็นห่วง เราจะได้ไม่มีกรรมต่อกันทุกคน แล้วเมียก็ไม่มีกรรมนะเพราะเมียทำกับข้าวให้กิน <laughs> เมียทำกับข้าวให้กินแล้วก็ เมียก็ด่าผัวได้อย่าสู่หัวอย่าสู่หัว คันเมียด่าจงให้รู้ว่าเมียแพง เมียรักเมียแพงเมียรักเมียหลงเด้อ ก็ว่าไปว่าซั่นว่าคุณอภัยวันอยู่เฮือนเจ้าจะเป็นคนจังได แม่นติป้าแม่นเพราะนั้นเมียน่ะจะดุด่าว่าผัวยังไงดุด่าไปได้เลย ไม่เป็นไรวันนี้ผู้ชายน้อยใช่ไหมเข้ามาในไลฟ์เนี่ยผู้ชายน้อยน่าจะมีดำรงคนเดียวหรือเปล่าเนี่ย ถล่มได้ทุกคน เป็นพูดความจริงพูดความจริงเป็นบอ <laughs> บอกความจริงตัว นะดำรงคนเดียว ที่เหลือผู้หญิงทั้งนั้น ไพ่กดหนึ่งนี่เพียบหมดแล้วเนี่ย ดำรงกดศูนย์นี่มีศูนย์ตัวเดียวเลยนะ <laughs> เมียด่าให้ว่าเมียหักเมียแพงแม่นบ่ นั่นขี้เกียจกับห้องแอคหนึ่งมาสั่นว่า มา ด่าผัวมีบุญ <laughs> ด่าผัวมีบุญคุณกับป้า หมายถึงว่าเรามีบุญคุณกับผัวใช่ไหมถ้าเราด่าผัวน่ะ อย่าให้ลุงเข้ามาฟังทุกคนเราต้องไม่ให้ลุงเข้ามาฟังนะไลฟ์เนี้ย แต่ลุงก็ชอบแอบฟังไลฟ์ป้าตลอดเลย ทีวีโฟนแม่จุ้ยสวัสดีค่ะคุณทองฟินนะคะแม่สุสนา อ๋อแม่สุสนาบอกว่าสามีแม่เป็นคนไม่ค่อยพูด <laughs> แม่ก็เลยเป็นคนผิดเองใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ย ท่านว่าอ่านไม่ผิดนะแสดงว่าแม่พูดเยอะกว่าใช่ไหมแม่ก็เลยคิดว่าแม่ผิด <laughs> พี่ใหม่ๆ <laughs> อย่าไปฟังคนอื่น ใช่ค่ะวสันต์ว่านานว่าแล้วมีศาสนาแม่ก็จะพูดเก่งไง ก็เขาเรียกว่าอะไรบางคนแฟนพูดไม่เก่ง สามีพูดไม่เก่งแต่เมียพูดเก่งอย่างนี้นะบางทีเมียพูดไม่เก่ง โอ้แต่ว่าเมียพูดเก่งดีแล้ว ถ้าผัวพูดเก่งนี่ไม่ได้ทุกคน ถ้าผัวพูดเก่งเนี่ยความกระล่อนจะตามมาเลยนะ บางคนก็ อะไรประมาณเนี้ย <laughs> มีบางคน มีลุงว่ามีคนโทรมาถามลุง ว่าลุงมีลูกกี่คน วันนี้ ป้ากลับมาจากรับน้ำมนต์ กลับมาจากรับอมไอ้น้ำมนต์นะรับลูกโรงเรียน พูดไม่ค่อยเก่งแต่รักหมดใจแม่พูดไม่ค่อยเก่งแต่รักหมดใจ รอถ้าอะไรจะ หาให้เธอ โอ้ยรุ่นป้าเคยฟังเพลงเนี้ย <laughs> ทักทายทุกคนนะจ๊ะ อาจจะไม่ได้อ่านชื่อนะบางคนก็มัวค่าแต่หัวเราะก็เงยหน้าขึ้นมากไปแล้วนะ ป้าหนูคุณจุฬารัตน์สวัสดีค่ะบอบอกลางคืนบอบออย่างระบาดนี่ <laughs> เพิ่นคือมาขัดขางทางไหนเนาะบอบอว่าซั่นว่า ผัวข่อยบ่ทันข่อยคุณสุวรรณาว่าเป็นธรรมดาทุกคน เป็นธรรมดา อ๋อภาษาอย่างระบาดนี่เป็นธรรมดาระบาดนี่ เถียงสามีแล้วสนุกดีว่าซั่นว่าอ้ามาสร้างว่าแต่บานคันสามีอารมณ์ขันเถียงก็สนุกอยู่ อย่าไปเถียงตอนเพิ่นอารมณ์หายเด้อ หมอแหกแต่กระโปรงสิบิน <laughs> มันจะมีอันนึงนะทุกคนเดี๋ยวป้าจะ พูดไว้ตรงนี้นิดนึงพูดไว้ตรงนี้นิดนึงนะ คือป้ากับลุงเนี่ย ทุกคนเคยมีไหมบางคนบางคู่นะบางคนบางคู่แต่งงานกันแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าต่างฝ่ายต่างมีความลับต่อกันนะแบบ ข้างหน้าข้างหลังอะไรอย่างเงี้ยทุกคนนะป้าเคยเล่าเรื่องนี้ตั้งแต่น่าจะ5 ปีที่แล้วแล้วแหละ 4-5 ปีที่แล้วเคยเล่าอยู่ลุงกับป้าตั้งแต่ก่อนเจอกันน่ะคือตั้งแต่คือมาเจอกันป้าแล้วมาอยู่ด้วยกันนะทุกคน ก่อนจะอยู่ด้วยกันเราอยู่ด้วยกันนี่แหละ คือป้ากับลุงจะคุยเลยว่า มี ความลับอะไร โดยเฉพาะความลับที่เป็นแบบ เมียเก่าผัวใหม่อะไรผัวใหม่เมียเก่าอะไรอย่างนี้ทุกคนนะ คือจะคุยกัน เปิดเผยกันเปิดเลยทุกคนไม่มีความลับ ลุงมีเมียมากี่คนใครบ้างชื่ออะไรบ้างบ้านอยู่ไหนอะไรยังไงคุยหมดป้าก็บอกป้ามีแฟนกี่คนอย่างวันนี้คบใครมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยเจออะไรมาบ้างอะไรเงี้ย แล้วก็คุยกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครอยากจะเปิดเรื่องอะไรนะ อดีต หลายสิบปีมาแล้วอะไรเงี้ยทุกคน บอกตรงๆว่าลุงกับป้าเป็นคนที่ ระหว่างกันก็เปิดเผย กับคนอื่นก็เปิดเผยทุกคน เพราะฉะนั้นน่ะทำไมหลายคนถึงมองว่าคือลุงกับป้าทำไมถึงอยู่กันมาได้ขนาดนี้เพราะว่ามีความลับต่อกันไงถึงจะโกหกแบบเรื่อง ครั้งหนึ่งมาแล้วครั้งเดียวครั้งเดียวครั้งเดียวทุกคนจะรู้ว่าครั้งเดียวคืออะไรนั่นก็คือ แล้วก็เป็นครั้งเดียวก็เปิดเผยเหมือนกัน ก็เลยไม่ค่อยมีเรื่องขัดข้องหมองใจกัน เวลาลุงป้าทะเลาะกันเนี่ยป้องแป้งแป้งเนี่ย คือเอาตรงๆเรื่องคนอื่น <laughs> เรื่องคนอื่นนะ เรื่องคนอื่นไม่ใช่เรื่องตัวเองเลยทุกคน ที่แบบเฮ้ยทำไมอย่างนู้นอย่างนี้ก็ไปบอกใครอย่างนู้นทำไมอะไรอย่างนี้ สุดท้ายเอาเรื่องคนอื่นมาทะเลาะกันจริงๆเรื่องตัวเองอ่ะไม่มีหรอก เพราะเปิดหมด ก่อนจะอยู่ด้วยกันต้องเปิดใจคุยกันจริงๆนะไม่ใช่เปิดแล้วมีความลับอยู่อะไรประมาณนี้อยู่กันก็เปิดใจคุยกัน ถึงจะทะเลาะกัน แต่ก็เข้าใจกันใช่ไหมทุกคนเพราะว่าทะเลาะกันแต่ก็เข้าใจกัน แล้วก็ความเชื่อใจด้วยสายตาเราแหลมคมมากนะทุกคน ถ้าลุงจะออกนอกทางเงี้ยสายตาป้าจะคมกริบเลย อะไรเงี้ย คัตเตอร์จะวางอยู่แถวข้างทางเลยออกไม่ได้เหยียบ เท้าเจ็บเท้าเจ็บทุกคน